ลูกสาวหลามาอยู่นำกะ หลามาอยู่นำก็ได้ย้อนอยู่เด้อ นี่ครับมันหยอดน้ำกรดใส่พอ พอกรีดแล้วก็มันหยอดน้ำกรด ซอย อีพ่อก็เลยสบายไปเลยครับอีพ่อก็เลยทำหน้าที่เป็นตากล้องไปเลยครับ นี่ครับ
อันนี้บ่มี
ก็ นี่ครับ สาวหลามาหยอดน้ำกรดซอยพอครับ นี่ครับ น้ำยางก็ออก นี่ก็ มันก็ได้สองมีดครับ สองมีดก็แปะเต็มโปเต็มโปเลยครับเด้อ
อืมพอละตอนนี้พอ เอาให้บ่ให้มันหาย
นี่ครับ หยอดน้ำกรด หยอดเพื่อหยังก็หยอดเพื่อให้มัน แข็งเป็นก้อนครับ เวลาฝนตกมา มันก็บ่ได้ผสมกันกับน้ำฝนก็บ่ได้เอาทิ้งครับนี่ครับ หยอดแล้วก็เอา ก้อนใส่ครับนี่ ก็เพิ่งจะสองมีดเองครับเนี่ย เพิ่งจะสองมีดก็ได้จกปูแล้วครับ น้ำยางก็ออกดีครับนี่น้องมาถึงถึงหน้าน้ำยางออกได้ครับ คันถึงหน้าฝนออกคักก็นี่ครับน้ำยางครับ อันนี้ก็ ถ้าหน้าฝนนี่คืนหนึ่งนี่ เต็มโปเต็มโปครับ นี่ครับ นี่ครับสวนยางครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆจนพอเซาทราย
ยางก็บ่หลายเลยครับยางจักพัน ต้นนี่นะครับ พอได้
เอามาเบิ่งอันนี้
พอได้กรีดครับ
มาเบิ่งอันนี้อันนี้ มาเบิ่งอันแบบหลายๆมาเบิ่งอันหลายๆมา
นี่ครับปลายยางครับ
มาเบิ่งอันนี้
นี่ครับ อันนี้กรีดนี่ก็คืนเดียวครับเนี่ย
อืม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ